เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 19 มิถุนายน 2567 เราจะมาอัปเดตการโอนเงินคืน e-money บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ 200,000 กว่าคนถ้าไม่ทำสิ่งนี้จะอดได้เงิน ให้เวลาผูกบัญชีพร้อมเพย์วันนี้วันสุดท้ายเพื่อรับเงินคืน e-money เงินคืนจากสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนโอนเงินสำหรับคนที่โอนเงินไม่สำเร็จ ผู้มีสิทธิ์รับเงินคืนจะต้องทำอย่างไร ใครที่จะไม่ได้รับเงิน ล่าสุดกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีอีกครั้ง ครั้งสุดท้าย เราจะมาตรวจสอบข้อมูลสถานะการโอนเงินยอดเงินคงเหลือกันนะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบที่แล้ว ยังไม่ได้รับเงินคืนต้องรู้นะคะ ว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินคืนในกรอบระยะเวลาของการดำเนินการ และสุดกรมบัญชีกลางแจ้ง 200,000 คน ให้เวลาผูกบัญชีพร้อมเพย์วันนี้วันสุดท้าย 19 มิถุนายนเพื่อที่จะรับคืนเงิน e-money คืนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หรือเงินอิเล็กทรอนิกส์หลังโอนเงินไม่สำเร็จ รอบวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา รอบนี้โอนเงินเข้าบัญชีครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูว่าใครบ้างที่จะได้รับสิทธิ์คืนเงิน e-money เงินคืนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์คืนเงิน e-money หรือคืนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องเป็นผู้ที่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเดิม และได้รับสิทธิ์โครงการใหม่ด้วยนะคะ โดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนภายใน 26 เมษายนที่ผ่านมาแล้วเท่านั้น ซึ่งเงินที่จะได้รับคืนเป็นเงินที่ภาครัฐเคยให้ความช่วยเหลือตามมาตรการต่างๆ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2561 จะไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับคืนเงิน e-money แต่ยังไม่ได้รับเงินเพราะอะไร เนื่องจากโอนเงินไม่สำเร็จในวันที่ 23 และ 24 ซึ่งมีมากถึง 200,000 กว่ารายนะคะ มาดูสาเหตุโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ผู้มีสิทธิ์ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ในหนังสือความยินยอมบัญชีไม่เคลื่อนไหว บัญชีปิดไปแล้ว บัญชีติดเงื่อนไขทำให้กรมบัญชีกลางไม่สามารถโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ แล้วจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินคืนนะคะ ด้วยการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนภายในวันนี้ 19 มิถุนายน 2567 นะคะ ในส่วนของหนังสือให้ความยินยอมที่สำนักงานคลังจังหวัดหรือกรมบัญชีกลาง เฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปแล้ว ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ อันนี้ให้ทำภายใน 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งหมดเขตยื่นไปแล้วนะคะ มีหลายท่านคอมเมนต์ถามมานะคะ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้ที่โอนไม่สำเร็จเป็นครั้งสุดท้าย ในวันที่ 21 มิถุนายน 2567 นี้เท่านั้นนะคะ โดยผู้มีสิทธิสามารถตรวจสอบข้อมูลสถานะการโอนเงิน e-money คงเหลือ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ที่ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการทางสังคมหัวข้อนะคะ ตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคม 200,000 รายต่อไปนี้นะคะ ท่านจะต้องรีบผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ 19 มิถุนายน มิฉะนั้นท่านจะไม่ได้รับคืนเงิน e-money บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ทำอดได้เงิน อัปเดต 19 มิถุนายน 2567